สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งมีสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วหนึ่งสูตรนะครับ สูตรใหม่หนึ่งสูตรนะครับเทียบชนกันสองสูตร เทียบชนกันแล้วก็ชนกันอยู่ สองตัวนะครับ แล้วก็จะจับคู่ให้กับหลักสิบที่ลงให้ดูคลิปแรกนะครับ ที่ชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับก็ลองจับคู่ดูนะครับเผื่อว่าชุดนี้คู่นี้มันมานะครับตัวเลขก็มองว่าน่าสนใจนะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูนะครับสองสูตรเทียบชนนะครับสถิติเทียบชน จากงวดที่ออก สองสองเจ็ดนะครับจากสูตร ใหม่นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ งวดแรกนี่ชนกันอยู่ตัวเดียวนะครับเลขเจ็ด ชนกันที่เลขแปดนะครับตัวเดียว ออกสามแปดแปด ชนกันเก้ากับสองนะครับออกสามศูนย์เก้าหลักหน่วยบนนะครับเลขเก้า ชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับออก สามห้าสอง ชนกันที่เลขแปดกับเลขสองนะครับรางวัลที่ออกสามเก้าสอง เลขสองเข้ามา ชนกันที่เลขหกกับเลขสองรางวัลที่ออกสองสี่หก เลขหกเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันงวดนี้จะชนกันอยู่สามตัวนะครับสี่เจ็ดสาม กับรางวัลที่ออก สามสองสี่นะครับเลขสี่เข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีต นะครับ ปัจจุบันจะได้ตัวไหนเรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้เป็นตัวเลขสี่ตัว สถิติเข้ามาจากงวดที่ออกห้าหกสามนะครับ ยังไม่ผิด งวดแรกที่ลงหนึ่งกรกฎาคมนะครับเข้ามา แล้วก็สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับกับรางวัลที่ออก สามสองสี่ ของงวดที่แล้วลงเทียบชนไว้กับอีกหนึ่งสูตรนะครับชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับเลขห้าไม่มานะครับเลขสี่เข้ามา สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามาเราก็เอาสูตรที่เข้านะครับมาเป็นแนวทางต่อ ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพันบวกหลักร้อยบน แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หลักพันก็คือเลขห้า หลักร้อยบนเลขสาม หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เลขเจ็ด บวกกันสองครั้งนะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ได้เลขสอง ตัวแรกบวกหนึ่งนะครับได้เลขสาม สามบวกหนึ่งได้เลขสี่ สี่ตัวนี้บวกสองนะครับได้เลขหก สองสามสี่หก หนึ่ง สิงหาคมนะครับงวดต่อไปหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับสูตรใหม่ที่จะเอามาเทียบชนนะครับสถิติจากงวดที่ออกสองสองเจ็ด คร่าวๆนะครับงวดแรกหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดแล้วก็เพิ่มไปทีละสามแต้มสี่ตัวเหมือนกันเจ็ดศูนย์สามหกนะครับเลขเจ็ดเข้ามา ห้าแปดหนึ่งสี่นะครับเลขแปดเข้ามา สิบสาม สามหกเก้าสอง กับรางวัลที่ออกสามศูนย์เก้านะครับเลขเก้าเข้ามา สามหกเก้าสอง เลขสองเข้ามา สองห้าแปดหนึ่ง เลขสองเข้ามา หกเก้าสองห้า เลขหกเข้ามา สิบสี่ สี่เจ็ดศูนย์สาม กับรางวัลที่ออกสามสองสี่นะครับของงวดที่ผ่านมาเลขสี่เข้ามา สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่นะครับเพิ่มไปทีละสามแต้ม เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง สิงหาคมหกแปด สี่เจ็ดศูนย์สามจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันนะครับ ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับก็จะมี เลขสามนะครับ เลขสองไม่มีมีเลขสี่ ชนกันอยู่สองตัว ชนกันที่เลขสาม แล้วก็เลขสี่ หนึ่ง สิงหาคม หกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจนี้ก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับกับหลักสิบนะครับที่ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ สามสูตรเทียบชนชนกันที่เลขเก้านะครับตัวเดียว หลักสิบนะครับ หลักสิบบน เก้าตัวเดียว หลักหน่วย สามกับสี่ จับคู่ก็ เก้าสาม เก้าสี่นะครับสองคู่ชุดนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวก็มองว่าน่าสนใจนะครับ ส่วนจะมาไม่มานี่เราก็รอลุ้นเอานะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคิดเราหวังหรือไม่นะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับก็รอดูภาพรวมในหลายสูตรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ หรือใครชอบก็จัดไปก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ